สวีดัสสวัสดี พบกับช่องผมเบนซ์สายบิน Channel วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องทำไมเขาไม่เก็บอินกันนะครับผม บางคนเขาก็ไม่เก็บอิน โอเคครับผม วันนี้ผมจะมาเฉลยนะครับผมมีปัญหาอยู่สองอย่างที่เขาไม่เก็บอินนะครับผม มีปัจจัยอยู่สองปัจจัยนะครับ ปัญหาโลกแตกเอาง่ายๆคือปัญหาโลกแตกครับผม ปัญหาโลกแตกทำไมเขาไม่เก็บอินกันหนึ่งแล้วครับหนึ่งคือรออาหารนานครับผม คือก็เข้าใจครับผมว่าเวลาเราเก็บอินมันจะเจอปัญหารออาหารนานสองงานไกล ก็มีสองหลักประเด็นหลักๆ ที่เขาไม่เก็บอินกันครับสองหลักๆคือนี่ครับ รออาหารนานสองงานไกลเวลาอินสามคือคืออะไรมีสองอย่างครับ มีสองอย่างแหละที่เขาไม่เก็บอินกันเนาะง่ายๆครับผม แล้วทำไมเขาเก็บอินกันล่ะ เก็บอินต้องเจออะไรบ้าง ก็เจอครับผม ปัญหานี่แหละ ปัญหาก็คือทำไมอ่ะ เก็บอินแล้วมันคุ้มไหม ผมสำหรับผมถ้ามันเก็บได้มันก็คุ้มครับผม ถ้ามันเก็บไม่ได้ก็ไม่คุ้มครับ นี่แหละ ปัญหาที่เขาไม่เก็บอินกันก็มีสองปัญหาครับผมสองเขาเรียกอะไรสองปัจจัยสองปัจจัยที่เขาไม่เก็บอินกันครับสองปัจจัยเนี่ย ถ้าเราผ่านสองปัจจัยไปได้เนี่ย เราก็จะได้อะไรหนึ่งค่า incentive สองรายอาทิตย์ ได้อยู่แล้วไม่ได้น้อยก็ได้มาก ถามว่ามันคุ้มไหมสำหรับผมมันก็คุ้มนะครับสำหรับผมอ่ะมันก็คุ้มนะ ถ้าเราเก็บอิน เหมือนเรากดดันตัวเองไปในตัว บังคับตัวเองไปในตัว งานไกลเราก็ได้ยอด ใช่ไหม งานไกลเราก็ได้ยอดเพิ่มขึ้น ถ้าเราไม่เก็บอินล่ะ คัดแต่สี่สิบบาทสี่สิบบาท ใกล้ก็ไกลก็ไม่ไป นานก็ไม่เอา เผื่องานจะกลับมาอีกตัวหนึ่ง ถ้าเราเก็บอินล่ะ ไกลเอาไกล สมมติหกสิบบาท เอาเปิดแบสเอาอีเหี้ยได้เก้าสิบบาท ได้เพชรสิบเจ็ดเม็ดสิบห้าเม็ดอะไรประมาณนี้ คือมันก็มันก็กดดันเราตัวเองไปในตัว บังคับตัวเองไปในตัวว่าต้องวิ่งตัวไกล วิ่งตัวไกลมันก็ดีนะครับ ตัวไกลนอกอินนะ ตัวไกลมันก็ดีนะนอกอิน บังคับเราได้ยอดเยอะขึ้น ถ้าเราไม่เก็บอินเราก็ได้น้อยลง สมมติเราไปสี่สิบนาทีเนี่ย เราได้เก้าสิบบาท คนนั่งปัดสี่สิบบาทเพอก็ยังไม่ได้อีกสี่สิบบาทเพออาจจะได้แค่สี่สิบบาท เรากลับมาไปกลับมาแล้วเก้าสิบบาท เข้าใจไหมครับ นี่แหละครับคือ ทำไมเขาเก็บอินกัน ถ้าวันไหนผมอินเช้าผมได้น้อยผมก็ไม่เก็บเหมือนกันครับ แล้วก็เราก็มา เก็บอินเนี่ย มัน ไม่มีเทคนิคแล้วก็มีไม่มีเทคนิคตายตัวครับผม ไม่มีเทคนิคตายตัวที่เรา จะมา บอกว่ามีเทคนิคง่ายๆผมก็มีครับ มันเป็นบางวันครับ มันเป็นบางวันคือ เราจะเอาเทคนิคไหนมาใช้ล่ะ บางวัน วันหนึ่งอ้อ วันนั้นของวันนั้นเราจะเอาเทคนิคไหนไม่ใช้ล่ะ เราจะพลิกแพลงยังไงล่ะ ว่าถ้าเราเจอปัญหาอย่างเงี้ยเนี่ยรออาหารนาน หรือว่า งานไกลเนี่ยเราจะมันก็มีหลายเทคนิคมีหลายคติ ที่เราจะเอามาปรับเปลี่ยนใช้ในการเก็บอิน แล้วแต่ เทคนิคใครเทคนิคมัน เทคนิคของผมผมก็มีอยู่สองสามเทคนิคนะครับผม สองสามเทคนิค ถ้าเจองานไกลล่ะ เจองานใจ auto ใส่เลยออกนอกจากนอกโซนออกจากนอกโซน auto ใส่เลย ไม่ต้องกลับมาจุดเดิม เจองานไกลของผม ถ้าเปอร์เซ็นต์ปัดถ้าเปอร์เซ็นต์ปัดผมหมดแล้วนะ ผม auto ใส่เลย หยาบหยาบจะถ้า auto มาปุ๊บ งานหยาบงานหยาบไกลจริงอ่ะแปดสิบ แปดสิบเจ็ดสิบเนี่ย ผมก็ยก ยกก็วัดดวงเลยคราวนี้ ได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เอาวันหนึ่งเสี่ยงดวงไปเลย โอเคนะครับ มีสองแค่สองเทคนิคนะครับผมแค่เราจะปรับเปลี่ยนมาใช้แค่นั้นเอง ถ้าเจองานใกล้เราแค่เราก็ แค่กลับมาจุดเดิมนะครับสี่สิบบาทแล้วก็กลับมาจุดเดิมที่เรานั่งรออาหาร นั่งรองาน ก็กลับมาหาเพื่อนเหมือนเดิม ถ้าเจองานไกลเปอร์เซ็นต์ปัดหมดแล้ว เสี่ยงดวงแม่งเลย auto ใส่เลยครับ ไม่ต้องกลัว ก็มีปัญหาแค่นี้แหละครับที่เขาไม่เก็บอิน บางคนก็ว่าไม่คุ้ม ไม่รู้สิครับสำหรับตัวผมแล้วมันก็ คุ้ม ก็คุ้มนะ ถ้าเก็บได้ก็คุ้มนะ สมมติเราวิ่งได้ยอดวันนี้พันสองค่าอินสี่ร้อยหรือสามร้อย เอาพันห้าพันหกแล้ว ถ้าเก็บไม่เก็บอินอ่ะ ถ้าไม่เก็บอินนะถ้าไม่เก็บอินวิ่งสองแอปคุ้มกว่า อ่าใช่ใช่ไหมครับสำหรับบางคนไม่เก็บอินก็วิ่งสองแอปก็มีครับ วิ่งโรบินฮูดกับ Grab วิ่ง ไลน์แมนกับ Grab อ่า แล้วแต่เทคนิคใครเทคนิคมันจะเอาเปลี่ยนมาใช้ มันไม่มีคำว่าตายตัวหรอกครับ วิ่ง Grab ไม่มีคำเทคนิคตายตัว เพราะว่าวันนั้นนั้นวันที่คุณออกไปไม่รู้ว่าคุณจะเจอ อะไร คุณจะเจอปัญหาอะไร แล้วแต่คุณจะปรับเปลี่ยนมาใช้ครับ ง่ายๆนะครับผม โอเคนะครับผม คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับผม ถ้าผิดพลาดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับผม สวัสดีครับ